ใหม่ รถโม่ปูน มาตรฐานมลพิษยูโร ไฟว์ คันแรกในไทย Shacman H สามพัน S มาพร้อมเทคโนโลยีชั้นนำจากแบรนด์ดังระดับโลก เครื่องยนต์เหวยฉาย ดับเบิลยู พี เอ ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ Common Rail Direct Injection Turbo Intercooler แรงบิดสูง อัตราเร่งดีเยี่ยม พร้อมด้วยมาตรฐานมลพิษยูโร ไฟว์ การผสมและการเทปูนที่เหนือกว่า ด้วยโม่แบรนด์ชั้นนำ ซี ไอ เอ็ม ซี วัสดุเกรดสูง แข็งแกร่ง ทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน มาพร้อมระบบไฮดรอลิก พี เอ็ม พี จากประเทศอิตาลี ทำงานเสถียรมาตรฐานยุโรป เพลาฮั่นเต๋อ เพลาชั้นนำของโลก ด้วยเทคโนโลยีตลับลูกปืนแบบ Low Drag เทคโนโลยีเดียวกับรถทางการทหาร Military Grade แข็งแกร่ง ทนทาน ทำงานได้ต่อเนื่อง พร้อมระบบป้องกันเบรกล็อก เอ บี เอส มั่นใจปลอดภัย ป้องกันการลื่นไถลขณะเบรก ระบบส่งกำลัง Fast ไนน์ Speed มาพร้อมระบบลมช่วยเหลือในการเปลี่ยนเกียร์ ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล ขับสบาย ไม่เมื่อยล้า มั่นใจด้วยการบริการจาก Italthai Industrial ดูแลเครื่องจักรและบริการหลังการขายอย่างครบวงจร ด้วยอะไหล่แท้มาตรฐานผู้ผลิต การบริการจากทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงทีมงาน Customer Assistance Center ที่คอยรับเรื่องและให้คำปรึกษาตลอด เจ็ด วัน Shacman, a step towards the future.